เสื้อผ้าไหมสวยๆจ้าคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะเลือกใช้นะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะวันนี้นะคะคุณพี่ชอุ่มนะคะเลือกใช้สีขาวงาช้างสีขาวงาช้างเป็นอะไรที่สวยมากๆคุณลูกค้าค่ะจะเป็นขาวนวลๆเนาะใส่ออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นคอวีจ้ะคอวีสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้านะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะค่าผ้าราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้คุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกตัดนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะชอบนะคะวันนี้นะคะเสื้อทรงคอวีคุณลูกค้าขาแขนสามส่วนความยาวแขนอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วค่ะความยาวแขนอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะรอบอกสี่สิบสี่นิ้วความยาวเสื้อยี่สิบนิ้วค่ะคุณลูกค้าขาบริเวณไหล่นะคะคุณลูกค้าขาจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า สำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอกสี่สิบสี่นิ้วนะคะที่ทางร้านแนะนำให้ละกันคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญเนาะบริเวณตรงคอนะคะเราก็สามารถเราชอบแบบทรงไหนคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เลยวันนี้นะคะคุณพี่นะคะคุณพี่ชอุ่มบอกว่ารับเป็นคอวีนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าสนใจนะคะให้ทางร้านเราตัดให้ขอยินดีนะคะคุณลูกค้าค่ะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปในรีวิวช่วงต่อไปเลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยจ้า จะส่งเพิ่มเติมนะคะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสั่งตัดนะคะตรงบริเวณตรงคอเนาะปรับแต่งได้นะคะคุณลูกค้าขาตรงคอนะคะเราตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าขาแขนนะคะเราตัดเป็นแขนละครังเล็กค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะสีขาวโอโมตัวนี้นะคะเลือกใช้ผ้าไหมสีขาวโอโมคุณลูกค้าขาสวยน่ารักมากๆนะคะไซส์ S นะคะน่ารักสุดๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสีส้มชาไทยค่ะคุณพี่ขาสีส้มชาไทยค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นออเดอร์สั่งตัดของคุณลูกค้านะคะจากจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าปกติจะเป็นคอปกเทเลอร์ตามตัวอย่างนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าขาสีแดงเนาะตัวนี้สีแดงก่ำนะคะคุณลูกค้าขาสีแดงเข้มเนาะ ตัดเป็นทอปกเทเลอร์นะคะแล้วแต่งแขนละครังเล็กแต่วันนี้คุณลูกค้าบอกว่าขอตรงคอน่ะเป็นทรงไทยจิตรลดาได้ไหมได้เลยจ้ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะทรงคอเป็นตรงตรงบริเวณคอเป็นทรงไทยจิตรลดารวมไปถึงคุณลูกค้าขาแขนเราก็ตัดเป็นแขนละครังเล็กแบบนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณมากๆนะคะนี่เลยค่ะงานสั่งตัดนะคะคุณลูกค้านะคะเลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอนะคะลายลิซ่าสีชมพูกะปิผืนนี้เลยคุณลูกค้าค่ะตัดเสื้อได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะวันนี้คุณลูกค้าเลือกตัดเป็นทรงคอจีนเลือกไปตัดเป็นทรงคอจีนของคุณผู้ชายนะคะคุณลูกค้าค่ะจะมีกระเป๋าเจาะด้านบนแบบนี้หนึ่งใบนะคะไซส์นี้คุณลูกค้าค่ะอกสามสิบแปดรอบอกสามสิบแปดนิ้วนะคะหนึ่งผืนตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะหนึ่งผืนตัดเสื้อได้หนึ่งตัวเลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณปุ้ยนะคะผู้จัดการคนเก่งนะคะ อยู่ที่นะคะสาขาจังหวัดมุกดาหารขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคุณลูกค้าจ๋าที่สั่งตัดเข้ามาในวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่เสื้อเท่าไหร่ใส่เสื้ออกเท่าไหร่ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้อกสาม สิบแปด ไซส์ S นะคะ คุณลูกค้าขาไหล่อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วความยาวเสื้อ ยี่สิบห้า นิ้วความยาวแขน เก้า นิ้วค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าขาเพียงแค่อัดผ้ากาวด้านใน เพียงแค่อัดผ้ากาวด้านใน คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ไม่ต้องใส่ซับในนะคะ ทางร้านของเราไม่ได้ใส่ซับในนะคะ เป็นงานสั่งตัดเป็นงานตัดนะคะ ที่ผ้าแล้วก็อัดผ้ากาวเลย คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ชื่นชมชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ เลือกดูเลือกช็อปได้เลยรวมไปถึงของคุณผู้ชาย คุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดได้เลย ถ้าเสื้อของคุณผู้ชายนะคะ จะมีอยู่สองทรงเนาะจะมีทรงที่เป็นคอปกคอเชิ้ตนะคะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ เสื้อคอจีนเท่ๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คุณลูกค้านะ สนใจสั่งตัดเสื้อนะคะ เลือกผ้าได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านผู้จัดการคนเก่งนะคะ หัวหน้าปุ้ยนะคะ ท่านผู้จัดการคนเก่งนะคะ คุณปุ้ยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ